ไอ้ล้ปีศาตีแผ่ภัสาปตั้งแต่ผู้นหมดพังไอ้เงาดำวัวดำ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 ขันฉั่านิดเดียวรัสด้วยโสตทัณฑมจิตปัญญา កាយសិទ្ធិព្រះបឋមជឿគ្រប់ស្ដាប់សំភីគំនិតកំបត់ដៃដោយបណ្ដាស្បុតរកនាំមកដល់យំរ៉ាទី3រាពីគំរូពីកណ្ដាលបញ្ញាគោកឆើមកជូតអំព្រះសิ่งទាំងដៃបកកែកានវេលា

តាក់ខានជាជាបាសដាសសព្ទនេះក្នុងមនោក្នុងដៃដូចបណ្ដាស្វត្ថិភាពមួយបាទយមរ័ត្នទីស្ថានរាជគូបិនតានឹងកាន់បញ្ញាគគច័ន្ទវច្ចុតអងនឹងអ្វីកើតដៃបកកែតាមពេលវេលាបើគបការទូខល័យ कृा चेधान สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสูร่รายการชวนคิดชวนคุยโดยมหาชายประชาชนนะครับทาการกระจายเสียงจาก,ากนครซานฟรานซิสโกมณารัตแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าตัวผมที่จัดรายการอยู่นี้นะครับจัดอยู่ที่ยุโรปนะครับวันนี้นะครับยังอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับก็จะรายงานความคืบหน้าเล่นน้อยให้พี่น้องแล้วก็จะนําเสนอหัวข้อ ที่นะเรียกว่าเอาเป็นว่าให้ข้อคิดกับพี่น้องกันแล้วกันนะครับผมใช้หัวข้อว่ากบจะดิ้นตายทั้งฝูงนะครับวันนี้นะครับกบจะดิ้นตายทั้งฝูงนะครับคาว่ากบจะดิ้นตายทั้งฝูงวันนี้ผมจะย้านะครับประเด็นที่ว่าประยุจันโอชานั้นนะครับไม่ว่าจะจะเล่นแร่แรบกแ,แปรธาตุนะครับหรือว่าจะทําให้เกิดความ ชอบทําดีงานของตัวเองแค่ไหนนั้นฐานะของเขาั้นเป็นกระหนดนะครับเรื่องของการรับพระบรมราชโองการในการแต่งตัวนะครับแต่งหน้าเพื่อให้ดูว่าตัวเองมีค,ความชอบธรรมนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นพ้นจากฐานะของคนที่ต้องำน,นาจไปจากประชาชนวันนี้พี่น้องจะต้องยืนยันหลักการนี้ให้ชัดเจนนะครับแล้วสิ่งที่เขาได้ทํานั้นได้กระทําความผิดไว้เยอะแยะไปหมดนะครับเมื่อกระทําความผิดไว้เยอะแยนะแล้วก็พยาพิจา่จะนะครับ ่อขาวของตัวเองแ,แต่ขณะเดียวกันนั้นพฤติกรรมของการยึดอำนาจครั้งนี้มันเหมือนกับมือเหลือมที่พยายามจะรักเดื่อน,นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องไม่ขัดขืนไม่ต่อสู้และไม่เอาชนะหลุดมอดมาจากมือของพวกนี้เนี่ยพี่น้องจะเป็นท่านพไปตลอดนี่จะต้องย้ำให้พี่น้องได้ทราบนะครับว่าเขาเป็นกบฏนะครับแลวการเป็นกบฏของเขานั้นนะครับมันไม่สามารถจะฟอกขาวได้ที่ประการใดทั้งสิ้นแล้วเราไม่ควรจะต้องยอมรับเขาโดยเด็ดขาด แต่การต่อต้านแล้วก็เลี้ยงร้ายนะครับอำนาจรัฐทหารนี้นะครับพี่น้องจะต้องตระหนักให้ดีว่าแรงของพี่น้องเท่านั้นที่จะทาให้ชนะตรงนี้ได้นะครับผมจะนําเสนอนะครับในประเด็นต่างๆตอนนี้นะครับให้สั้นๆให้พี่น้องได้เข้าใจโดยกระชับนะนะครับกลับมาแล้รู้ว่าตอนที่อสชเนี่ยนะครับกรัตริส่ายบนเมือยว่ามีการ ลงพรอพระพิไทยแต่ว่าจดหมายนั้นก็นนก็นะประยุทธ์ร่างเองเขียนเองชงเองนะครับแล้วประยุทธ์อำนาจเองแล้วประยุทธ์เป็นใครมาชช่ไหนนะครับกระบกชัดๆเมื่อเราไม่ยอมรับเนี่ยนะครับเราไม่เห็นดีเห็นงามนะครับเราก็ต้องรุกขึ้นมาต่อสู้ต่อต้านนะครับนะเราต้องไม่เอาระบบบก,ก,การไม่เอาระบบสองมาตรฐานนะต่อแหลโหดร้ายหน้าด้านนะครับแล้วก็โหด่าทเถื่อนนะครับไม่เป็นที่ยอมรับของต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะเมื่อเรามีการต่อต้านนั้นถามว่าทางฝั่งเขาจะทําอะไรนะครับฟั่งของพเดชพเดชการทหารแล้วก็ออกระบฏนั้นวันนี้สีเขาพยายามจะทําและได้ทํามาแล้วนะครับก็คืออันดับแรกที่เขาได้พยายามจัดการกับแกนนํานะครับกาจับแกนนําไปเรื่อยๆด้วยพี่น้องขนเหทนะครับไม่เพียงอดีตนายกฐมนตรีนะครับไปทั้งหมดแล้ววันนี้ก็พักของท่านบัญหารก็ไปรวมตัวแนละเรียกว่าไป ไปสยบยอมเขาไปรายงานตัวแล้วนะเขาจับตัวแบบนะแาบเต็มใจในเมื่อทุกคนพร้อมหมดพร้อมใจกันไปสยบยอมเนี่ยทหารมันก็จะยอมแา่นะครับแต่ทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าไม่ไม่ยินยอมนะครับพี่น้องทหารจะหมดความชอบธรรมเลยทันทีแต่วันนี้ยังไงก็ตามนะครับจับแกนนําไปอย่างมากคุณก็ได้ไม่เกินสามหมื่นคนทั่วประเทศนะครับแต่อย่าลืมว่าพี่น้องประชาชนที่ไม่เอาไม่เห็นด้วยกับระบอบนี้มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น พี่น้องเฉพาะอาทุกพักเพื่อไทยอย่างเดียวนะอธิรักพักเพื่อไทยแล้วไม่ยอมแล้วคิดจะสู้เนี่ยมันก็มี15ล้านแนละ้วผมเชื่อว่าวันนี้จํานวนคนที่มากมายนะที่ไม่เห็นด้วยกับเผนการทหารถึงแม้จะไม่ชอบเพื่อไทยวันนี้ไม่ชอบทักษิณชินวัตรด้วายิ่งลักเนะี่ยวันที่สองคนนั้นก็ไม่อยู่นะเพราะงั้นพวเขาจะลุกตื่นขึ้นมาอีกถ้ารวมกันแล้วขอให้ได้แค่สักยีสิบ ถึง25ล้านคนที่เห็นด้วยกับแนวทางประชาธิปไตยและที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ขัดขืนและครับไม่ยอมรับอำนาจของกบฏเนี่ยมันก็ไปไม่ได้ในความเป็นจริงแล้วในประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้ามีการเดินขบวนนันไม่เคยมีนะเกินประเภทว่าเป็นเกิน2-3ล้านนะครับสําหรับประเทศไทยถ้ารวมพลังกันให้ได้ทั่วประเทศเฉพาะคนเสื้อแดงที่เคยเลือกพักนิวรักทักษิณเนี่ยนะครับ วันนี้คุณก็ต้องออกมาแล้วแต่ว่าต้องยดระดับให้9ก้าคนยิงรัทธิศีลต้นยิงรัทัิศิลไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับในเมื่อเป็นอย่างนี้นะเราก็จะสามารถต่อสู้เขาได้แต่ที่วันที่เขากําจัดแกนมันและจะทําให้เราเสียกําลังใจทิ่งยังมีแรงต่อต้านอยู่เขาก็เริ่มใช้กําลังนะใช้กฎหมายเถื่อนกฎทําให้ประชาชนที่ต่อต้านและเรื่องกลัวหัวกดไม่ออกมานั่นคือเศตมางดนคขอบของเขานะครับแต่ที่เราก็ต้องระวังเหมือนกันวันนี้เนี่ยเราออกมาปุ๊บ ถ้าออกมาไม่มีแผนที่ดีพอเนี่ยเขาก็จะรวบเฉพาะไอ้คนที่เด่นๆแล้วก็เียว่าเชือดไก่ให้ลียงดูจับเข้ากองทัพนะครับนรเวลาโดนจับเนี่ยถ้าเราปล่อยให้พวกเราโดนจับไปเทีะตัวเทียต,ตัวที่เหลือเขาเริ่มหมดพลังเริ่มหมดนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เชน้องจะต้องทําก็คือรวบรัมต่อต้านไปเป็นกลุ่มและไปในเวลาที่ปลอดภัยจับภาพไว้ให้ดีเอาขูสื่อข่าวไปให้เพื่อไม่ให้เข,เขากล้าทาร้ายพวกเราเสร็จแล้วเราจะต้องกระจายภาพถึงให้ได้ทั่วประเทศ แล้วก็ยืนพี่โน้ตงไวง้เลยว่าต่างประเทศต้องเงน,นเดี๋ยวผมจะมีรายงานรายละเอียดอีกทีหนึง่งเราได้ยื่นหนังสือถึงทั้งนะครับสหภาพยุโรปนะครับยูเครนยูเนียนยูเนี่ยนเค้าซื้อะ Union, Union, Union นะครับในวานมีสมาชิกเป็น20กว่าประเทศแล้วเราไปคุยกับ human rights watch เรียบร้อยนะครับส่งเรื่องราต่างๆให้ด้วยเห็นถึงว่าไอ้พวกที่มาเป็นกบฏนั้นได้ทําการละเมิดสิทธิทมน,น,นุษยนจํานวนมากมายพี่น้ตนเนื่อไหร่เมื่อเ,เกิดกระแสตรงนี้เขาพยายามจะกดเราแล้วถ้าเราไม่ยอมรับ เราก็ต้องพยายามแสดงตัวให้เต็มที่นะครับว่าเราทั่วประเทศนั้นไม่ยอมรับคนกลุ่มนี้แล้วตัวผมเองนั้นอยู่ต่างประเทศวันนี้นะครับบอกตรงๆนะครับถ้าจําเป็นจะต้องเป็นรัฐบาลพัดถ,ถิ่นขึ้นมานะครับผมทุ่มสุดตัวในการที่จะสนับสนุนไม่เอาตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นแต่จะสนับสนุนให้ Government in exile เนี่ยมันเกิดขึ้นให้ได้ถ้าในประเทศไม่สามารถจัดการกับกบฏได้ทันนะครับเราไม่ยอมรับอำน,นาจการการเยียบย่าโดยรองเท้ามุดของทหารนะครับ ทีนี้หลังจากที่ประชาชนเราเนี่ยนะออกไปแนละ้วเพราจะใช้กาลังกดหัวเนี่ยนอกจากนี้ประชาชนจะไม่หยุดเสื้อแดงไม่หยุดแล้วก็คนที่เป็นประชาธนปไตยนะครับจะเริ่มขึ้นมาเสริมเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มใช้นะมากายหนึ่งหนึ่งสองเพราะจริงๆแล้วยิ่วันนี้เนี่ยกษัตรระส่ายคนได้ออกมานะอน,นุมัติซึ่จงจริงจไม่จริงไปทดสอบไปตรวจสอบไปอีกทีหนึ่งกษัตริย์ออกมาแนละ้วปุ๊บเขาก็จะอาานะ้องว่าเนี่ ถ้าใครออกมาขับขืนแั้ก็จะไปขับหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่าไปเห่นพระราชาำนจไม่อยอมรับพระราชาำนจแต่จริงเขาได้ทําก่อนหน้าแล้วคือการไล่ล่าแดงก้าวหน้านะครับซึ่งมีแนวคิดที่จี้ไปที่เป้าของปัญหาว่าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นการต่อ้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่หนึ่งในปรากฏการณ์ขั้นสุดท้ายหลังจากที่องคณะของระบอบประชาธิปไตยไทยนั้นทํางานไม่สําเร็จวันนี้ก็เลยต้องให้ทหารมาหักดิบเอาหน้าซื่อแต่หักดิบแล้วต่างชาติต่อต้านในประเทศไทยต่อต้านเขาก็ต้องใช้วิธีการ นในการที่จะสร้างความชอบธรรมไปด้วยตกพวกเราไปด้วยนะครับวันนี้นครรีเขาจะเริ่มสร้างภาพตนเองมันได้รับการสนับสนุนจากประชาชนพี่น้องคงเห็นนะครับในการเอาดอกกุหลาบไปให้นะครับในการสร้างภาพว่ากลุ่มแม็กกลุ่มที่สนับสนุนแล้วตัวเขาเองเขาก็บอกเขาเนี่ยเขามาเพื่อทาให้ประเทศมันดีขึ้นนะประเทศมันยุ่งจะทะเลาะกันนะซึ่งเขาเองก็แต่สมัยที่ทะเลาะก,กันตอนที่สุเทศขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เห็นจัดก,การอะไรนะแล้วมาอ้างความชอบธรรมตอนนี้นามาเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ต่ปรากฏว่าเหยียบข้างหนึ่งแล้วก็นะครับต่อยอีกข้างหนึ่งก็เห็นชัดเจนเป็นก๊กเดียวกันนะครับเป็นก๊กเดียวกันแล้ววันเนี้ยที่จจมาสั้งไสบินบาลมีนะกับบุนคนกับพี่น้องประชาชนเอาเงินมาช่วยเหลือชาวนาเนี่ยรัฐบาลปกติถ้าเขาอยู่เขาก็ามีกลไกแล้วก็ตรวจสอบได้ด้วยมีฝ่ายค้านตรวจสอบมีอค์กรอิสระคุ้มหัวอยู่นะครับแต่มันเป็นของเขาซะใส่เรื่องใส่ร้ายตานสีคดีความก็ไม่ตัดสินอะไรเลย แล้วก็บอกปก่กอนว่าเขาเป็นคนผิดเราไม่ได้ยกตัวเองขึ้นมาใครตรวจสอบไม่ได้เลยพี่น้องแล้วพี่น้องยอมเลอเหรอมันเป็นใครมาจากไหนเนี่ยรทดัเป็นใครมาจากไหนแล้วใครตรวจสอบเขาได้แล้วมันนี้จะใช้อำน,นาจะออกกฎหมายอะไรจะเรียกใครไปมันทาได้หมดแล้วพกเราก็ยินยอมพร้อมใจเดินเรียนแถวให้เขาเชื่อแลหรือว่าสงบยอมนะครับเอาละในภาวะที่มันยังจะจับหูจับตาสารการกันอยู่แล้วก็ ดูว่าที่ทำลมเรื่อมองไม้ยังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างที่เป็นอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วพี่น้องหลังจากที่พี่น้องที่ต้องหาทางลุกขึ้นมาสู้ให้เต็มที่ MT นะครับแล้ววันนี้นะก็ต้องบอกว่าเขาจะเอาบารมีของภูมิพลเนี่ยซึ่งมันเหนือน้อยเต็มทีนะครับขึ้นมาได้แล้วต่อไปถ้าเราลุกขึ้นต่อสู้นั้นเขาจะต้องเปนไปในเรื่องของความจงรักภักดีแล้วจะจัดการกับคน,สนแสดงที่ลุกขึ้นมาดีแหละนะครับ นะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เป็นตัวกลางคนที่ชูประชาธิปไตยสมบูรณ์ก้าพ้นทักเสนีนี่นักอะไรทั้งหมดนะแล้วนกะ็มองที่หลักการจริงๆนะครับเขาก็จะหาทางสร้างใบสั่งฆ่าแล้วก็พุกประชาชนที่มูบอดนู่บอดทางปัรญา,านั้นออกมาร่วมในการต่อสู้กันแล้วก็กาจัดนะคนเสื้อแดงคนที่สู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับเมื่อเหน่ออย่างนี้นะพเพื่อแสดงลูคคือแล้วก็จะเอาเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยใช้กําลังนะ มาฆ่า uhm. เกณฑ์ฆ่าประชาชนนี้เหมือนเดืนิบี่ตุลาเดืหกตุลาเดือน้านะครับอย่างนั้นไม่มีผิดนะครับแบบเดียวกันนะครับทีนี้อย่างไรเขาแต่พี่น้องจะต้องจําไว้ว่ากาหนดนั้นจะทําอย่างไรก็ไม่มีทางหนีนอกจากเงื้อมือของกฎแห่งกรรมนะครับวันนี้ประชาชนเติบโตเกินกว่าที่เขาจะเหยียบย่ำเขาอาจจะเอาแกนดําไปได้แต่อย่างที่ผมบอก3ามลนคนจะมีผลอะไรกับกระบวนการต่อสู้ครับ ถ้าประชาชนยกพลขึ้น,นมาวรูกเหล็กได้แก่ตอนนี้ปรุกระตุนนกัะให้เตรียมพร้อมไว้เถอะนะครับวันที่เราจะประกาศว่าเราไม่เอากับมันแล้วทุกจังหวัดเราจะนุกขึ้นมายืนซึ่งวันเราไม่เอาแล้วเนี่ยแล้วมีรัฐบาลพักถิ่นขึ้นมาด้วยพี่น้องรอรับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เลยประสัตคือมิผลไม่ต้องถือครับระบบกสทในประเทศไทยเอาออกไปเลยนะครับไม่ต้องเปดใครจะจงรับพักนี้ก็ว่ากันแต่ว่านะครับก็ต้องถือว่าระบอดอย่าเงียมีปัญหาเป็นประมุก นระบอบประชาธิปไตยแต่มาส่งเสริมการทำลายประชาธิปไตยเห็นกันชัดออกมาในท้งตระกูลพี่น้องยอมไหมบ้านะครับเอาแบบไม่ต้องมีก็ท่านี้ก็ต้องยูการนั้เกียที่ปุนนะครับจะมาอยู่แบบทุกวันเนี่ไม่ได้เด็ดขาดนะครับต้องต่อต้านกำหนดนะครับกำหนดราชาธิปไตยเอาไว้ไม่ได้นะครับแล้วต่างชาติคนนี้เขาไม่เอาแล้วพี่น้องเมื่อเขาไม่เอาแล้วมันจะอยู่ได้อย่างไรนะครับเราจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับหนดนะครับกำหนดอย่างไรที่มะทำหนีเรื่องดของประชาชน หนีเรื่องมของนายชาาิไปได้ยิ่งเขาทําการในใดๆที่มันหนักหน่วงเขียนข้าพี่นร้องประชาชนทุกวันนี้ก็ผิดมากอยู่แล้วไปไหนไม่นะครับวันนี้นะครับบอกไว้เลยว่ากบจะิ้่ตายวันนี้เขาดิ้นแต่ว่ามันดิ้นแล้วจวังหวะที่มันดิ้นเราก็ระวังเลยระวังตัวให้ดีอย่ามุมบามทําอะไรต้องให้ปลอดภัยแล้วแต่ว่าจริงๆรั้ทุนไม่ได้นะครับจะไม่ไ่้เฉยๆดูเฉยๆไม่ได้แต่ว่าอย่าไป ทะเลาทะเลานะครับออกไปแสดงตัวอะไรกันบ้ากบนไปวันนี้ใครที่อยู่ในขายมีอาวุธเนี้ยงไเขาพยายามจะบีบพี่น้องต้องจาไว้ให้ชัดนะครับมันเหมือนมเหลือมนะแผนการเนี่ยมันจะรวบเรามันใช้ไม้อ่อนไม้แข็งเนี่ยตัวไหนมันจะอ่อนนะแต่วันิงๆพอมันเปลงตัวมันปุ๊บเป็นกระหนกมันเนี่ยมือที่เลื้อยไปเรื่อยมาได้ไอ้ความอ่อนเพรามันที่เลื้อยไปเรื่อยมานั้นมันสามารถจับรับเราให้ตายได้นะครับแล้วจะอ่อนไปเรื่อยถ้าเราไม่สู้นะครับเราสู้ม่จริงแล้วหมดมาไม่ได้นี่ก็ตายอย่างเดียวนะครับ ด้วยความรักและความห่วงใยนะครับจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ทีมงานหารประชาชนที่ซานฟรานซิสโกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีรายงานอีกฉบับหนึ่งบอกที่เราเห็นข่าวังนี้ทั่วโลกนะครับรับรู้หมดแล้ว UN เอ็นี่สิกว่าประเทศนะครับแล้วก็ประเทศอีกประเทศเพื่อนบ้านซาอุดิอาระเบียนะครับอยู่ในข่ายที่เรากาลังจะไปพบอยู่นะครับแล้วก็ ICC เป็นนะเป็นเรื่องที่เราได้นะส่งข้อความไปเรียบร้อยแล้วนะครับรับรู้ในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็เรื่องของการที่ต้องลงสัญาบัตนั้นเดี๋ยวนะครับผมได้ติดต่อกับผู้บริหารระดับสูงเขาแ,แล้วแล้วก็คนจะต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันต่อไปนะครับทั้งพบโดยเกินนะครับในประเทศที่เขาเดินทางอยู่แล้วก็นะครับจะพบกันนะครับในทางจดหมายอ e ีเมลต่างๆนะครับซึ่งมันทําได้ในทุกวันนี้ก็ขอให้ที่น้องได้สบายใจว่าการต่อสินใต่งางประเทศนั้นนะครับเราเข้มแข็งแน่นอนเดี๋ยวคุกคนนะครับตอน อีกประมาณสจะหกเจ็ดชั่วโมงข้างหน้าคุณาคมจะเข้าซ้ายมาตอนไหนจะคุยกันวันนี้ก็เอาไ,อไว้แค่นี้ก่อนนะครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ